สวัสดีครับ ผมตาวินัย จะมาแนะนำวิธีการทดสอบสมองและร่างกาย เพื่อป้องกันความจำเสื่อม โรคความจำเสื่อม ประสิทธิภาพ ร่างกายและสมองสัมพันธ์กันเพียงใด เช่นคำสั่งที่บอกอให้กระดิกนิ้ว เป็นการทดสอบได้ดีมากนะครับ เช่นกระดิกนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ตามคำสั่งนี้ ทดลองฟังดูนะครับ แล้วท่านก็ทำตาม นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แบบนี้นะครับ ท่านทำตามไปเรื่อยๆทดทดสอบดูนะครับ อ่า เอามาอีกทีนะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ท่านทำตามแบบนี้ไปเรื่อยๆ ท่านจะรู้สึกว่าสมองโปร่งและร่างกายเลือดฉีดดีมากนะครับ ก็เป็นการบริหารร่างกายแบบง่ายๆ ทำตรงไหนก็ได้ นึกได้เมื่อไรก็ทำ ไม่จำกัดเวลานะครับ ไม่จำกัดสถานที่ โดยการกรีดนิ้วของท่าน บริหารนิ้วมือสัมพันธ์กับสมอง นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อ่าเอาละครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชม สวัสดีครับ
ไม่ตรง